อ่านะครับ วันนี้เราก็เตรียมแล้วนะครับ เตรียมส่ง นะครับ เกี่ยวกับ ร้านกาแฟนะครับ อันนี้เป็น นะครับแบบ stand alone นะครับ สามารถที่ตั้งได้แบบง่ายๆนะครับ กับร้านป.เจริญเฟอร์นิเจอร์นะครับ กับ ร้านกาแฟ แบบ เคลื่อนที่ได้นะครับ แต่นี้เราเป็นทำเป็น stand alone เรามายกตั้งกันเลยนะครับนี่ทีมงานผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการนะครับ เรามา ลงพื้นที่นะครับ ที่ไหนเอ่ยนะครับ ช่องพริกนะครับ แล้วก็ บ้านโอทลันนะครับอ่ะนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ดูนะครับ เส้นทางสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับทำเลดีมากเลยนะครับ แล้วก็ นะครับ ทักทายกันนะครับ ร้อนมากเลยทีเดียวอากาศนะครับข้างบนร้อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมนะครับในการอ่านะครับประกอบนะครับ อันนี้เรายกมาตั้งแล้วเราก็นำมาประกอบนะครับ แต่ละที่นะครับ แต่ละทิศนะครับ ด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ทีมงานเราสร้างได้อย่างมั่นใจนะครับ แล้วก็เข้มแข็งนะครับ ดูได้เลยนะครับ เข้มแข็งนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเปิดได้นะครับด้านข้างประตูนะครับ กันแดดกันร้อนกันฝนได้นะครับ นะครับ ให้กำลังใจกับทีมงานเราก่อนนะครับกำลังขมักเขม้นกันเลยทีเดียวอ่ะนะครับ เออ ยังไงสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อที่ร้านป.เจริญได้นะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นะครับพร้อมอทีมงานผู้เชี่ยวชาญชำนาญการนะครับ โอเคครับ ยังไงครับเราไลฟ์สดกันนะครับ กันพอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูทำเลแล้วก็รถขนส่งกันด้วยนะครับอ่ะนะไกลๆนะครับ กับมุมนี้สวยๆครับ ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ